บอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับกับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ ขณะนี้เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 5:30นะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทาง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนี่นะครับตะวันก็เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับผมวันนี้อากาศร้อนระอุเลยนะครับผมเป็นอากาศที่ร้อนมากๆเลยนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ที่ผมเคยสัมผัสมานะครับปีนี้เป็นปีที่อากาศร้อนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นปีที่ผมกลับมาอยู่บ้านนะครับผมก็รู้สึกว่าอากาศจะร้อนเป็นพิเศษนะครับผมประมาณ40กว่าองศานะครับผมไม่ทราบว่าบ้านพี่ๆเพื่อนนะครับผมร้อนเหมือนกันหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมย้อนหลังนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะนะครับผมวันนี้ก็ขึ้นมาไลฟ์สดนะครับผมในช่วงยามเย็นๆนะครับใครว่างๆก็อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาชมบอนสี ใน ฤดูร้อนนะครับผมว่าเขาจะรอดไม่รอดนะครับผมก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมทักมาบอกว่า บอนสี เลี้ยงไม่ค่อยโตเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มทิ้งใบนะครับแล้วก็อากาศร้อนมากนะครับผมเลี้ยงไม่ค่อยโตเริ่มทิ้งใบปัญหาก็หลักๆก็คืออากาศร้อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ หลายๆคนก็อาจจะท้อนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคนที่ เลี้ยงบอนสีอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะครับผมก็มีความผิดพลาดกันได้นะครับผมไม่ว่าจะ เป็นระดับอาจารย์นะครับผมก็ยังเลี้ยงไม่รอดเลยนะครับผมถ้าเจออากาศแบบร้อนมากๆนะครับแล้วก็อากาศที่หนาวเย็นมากๆนะครับผมบอนสีเขา ก็อากาศเขาก็จะ บอนสีเขาก็จะไม่รอดนะครับผมเลี้ยงยังไงก็ไม่รอดนะครับก็มี พามาชมบอนสีเนาะในช่วงนี้นะครับผมเขาก็มีดารานพรัตน์นะครับของผมก็เริ่มออกหน่อแล้วนะครับผมโน่นนะครับเป็นหน่อเล็กๆนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับ ก็แอบดีใจอยู่นะครับผมในวันที่รอคอยนะครับผมดารานพรัตน์ตัวเทพของผมนะครับผมก็ออกหน่อมาให้ผมแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในอากาศที่ร้อนระอุนะครับผมเราควรทำยังไงนะครับผมก็เลี้ยงไว้ในร่มต้นไม้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็ได้มุงสแลนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้อากาศร้อนจนเกินไปนะครับผมนี่นะครับ ก็มุงสแลนไว้นะครับผม ก็หลายๆท่านอาจจะทำเหมือนผมก็ได้นะครับผมใต้ต้นไม้ด้วยแล้วก็กางสแลนด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่เพื่อนนะครับผมที่ยังไม่ทอดทิ้งกันเนาะนะครับผมที่ยังเป็นกำลังใจให้ผมเรื่อยมานะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่แอบๆอยู่ก็สวัสดีนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่ ยังเป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับชมรมคนรักบอนสีของเรานะครับผมการเลี้ยงบอนสีก็มีประโยชน์มากนะครับผมทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็คลายเหงาคลายเครียดนะครับผมแล้วก็เพลิดเพลินกับสีสันของใบของบอนนะครับผมเพราะว่าแต่ละใบของเขานะครับผมลุ้นเหมือนได้ลุ้นหวยเลยนะครับเช้ามาเนี่ยก้มดูแล้วนะครับผมเนี่ย ใบสีชมพูแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับให้เราได้ชมให้เราได้ลุ้นนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็หลายต้นนะครับผมที่กำลังออกสีสันมานะครับนี่ก็เป็นเทพสายรุ้งนะครับผมสวยๆเลยนะครับเทพสายรุ้งนะครับผมแล้วก็มีนี่นะครับผม ทรัพย์พูนผลนะครับต้นนี้ก็แบ่งอยู่นะครับผมที่250 บาทนะครับผมทรัพย์พูนผลเนาะราคารวมส่งนะครับ สำหรับทรัพย์พูนผลนะครับผมนี่เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับผมอยู่ในกระถางเหลืองถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะนำกระถางเหลือง ตัวนี้ไปวางไว้มุมฝั่งโน้นนะครับผมแล้วก็จะนำต้นใหม่เข้ามานะครับก็มีหลายต้นที่ drop ไปนะครับผมนี่นะครับเป็นแบ็คพิงค์ <laughs> ผมเหลือแค่นี้นะครับผมจากการขนย้ายทำให้บอนสีผมเสียหายเยอะแยะมากมายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่ากำลังฟื้นฟูบอนสีนะครับผมแล้วก็กำลังจะทำการแยกหน่อผมก็ยุ่งกับการทำบ้านอยู่เนาะทำบ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ยังคอยเป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับผมก็กลับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนนะครับ โอ้ดูใบไหม้นะครับผมนี่ใบน้องเขาไหม้นะครับ นี่นะครับผม ปัญหาของผมนะครับก็คือใบบอนสีไหม้นะครับเป็นจุดแบบนี้เลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับ ไหม้หรือว่าใบลวกนะครับผมโดนความร้อนมากๆก็ทำให้บอนสีของเราใบไหม้ได้นะครับ พาชมบอนสียามเย็นๆนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจนะครับ นี่ความสวยนะครับนี่เป็นสาวนครชัยศรีนะครับผมสวยงามมากครับผม นี่นะครับ ความด่างของน้องเขาก็จะด่างสีชมพูแบบนี้นะครับผมสวยงามจริงๆครับ นี่นะครับ นี่เป็นรักเอยนะครับผม รักเอยส่วนมากแล้วก็จะทิ้งใบนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ก็ป้ายทุกใบนะครับผมป้ายเทพเลยนะครับผม ป้ายสวยๆเลยนะครับผมก็นั่งอยู่ข้างถนนเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> อาจจะมีเสียงรถเสียงดังบ้างนะครับผมขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านที่คอยสนับสนุนแล้วก็ แวะเข้ามาชมย้อนหลังด้วยแล้วก็อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เป็นปัญหา ในการไลฟ์สดก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือบางทีก็นานๆทีเรามาไลฟ์สดอย่างเงี้ยซึ่งระบบ AI ก็จะจำเราไม่ค่อยได้นะครับผมอาจจะไม่ให้เราไลฟ์นะครับผมแต่ว่าถ้าไลฟ์บ่อยเขาอาจจะจำเราได้ดีเนาะนะครับผมบางทีก็ทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมไม่ได้กดกระดิ่งไว้เวลาที่ขึ้นไลฟ์สดอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็ต้อง แจ้งไว้ณตรงนี้นะครับผมอาจจะมีคนมาชมน้อยนะครับผมอาจจะไม่มีพี่ๆเพื่อนเข้ามาทักทายหลายคนเนาะนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ บางทีถ้าผมมีเวลาว่างๆนะครับก็จะขึ้นมาไลฟ์สดบ่อยๆนะครับผมพาชมบอนสีสวยๆนะครับผมว่ามีต้นไหนบ้างเนาะนะครับว่ามีต้นไหนเทพๆแลๆบ้างนะครับผม คิดถึงก็แวะเข้ามาชมแวะเข้ามาเยี่ยมชมหากันนะครับผมแวะเข้ามาทักทายกันเนาะปัญหาของผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็มีนี่นะครับผมมดแดงนะครับ มดแดงนะครับผมคิดว่ามดแดงเหล่านี้นะครับผมอาจจะ บอนสีที่มีจุดแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ ปัญหานะครับผมก็คือมดแดงเข้ามา กัดแล้วก็เยี่ยวใส่นะครับผมทำให้ นี่นะครับมดแดงเนาะ เนี่ย นะครับ นี่นะครับผมมดแดงนะครับผม อาจจะทำให้บอนสีผมมีจุดขาวๆแบบนี้เนาะนี่เป็นสีกาญจนานะครับผมซึ่งน้องเขาสวยมากนะครับสีกาญจนาผมคิดว่า ฟอร์มมา แรกๆนะครับผมฟอร์มเขาสวยมากเลยนะครับผม <laughs> ฟอร์มน้องสวยจริงๆนะครับแต่พอนานๆไปนะครับผมฟอร์มน้องของเขาก็แบบ drop ลงมานะครับเนื่องจากการขนส่งเนาะนะครับผมบอนสีก็เสียหายเยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นอมรนะครับผมอมรรัตนโกสินทร์นะครับผมนี่นะครับ น้องก็กำลังฟื้นนะครับผม นี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับผมที่180 บาทนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ180 บาทนะครับเป็น เกาะเกร็ดเจน2นะครับผมนี่นะครับก็ราคาเบาๆนะครับราคาหลักร้อยเนาะนะครับผม นี่ก็แบ่งปันนะครับผมเป็น สาวนครชัยศรีนะครับต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ครับผม190 บาทนะครับผมนี่นะครับ ป้ายสวยๆเลยนะครับผม190 บาทนะครับ มาดูนางรากสดกันดีกว่านะครับผมนางรากสดต้นนี้เป็นต้นเทพเลยนะครับผมที่ผมเคยได้มาเป็นต้นเทพนะครับ นี่นะครับผมน้องเขาก็มีหน่อนะครับผมนี่หน่อของน้องเขานะครับ มีหน่อมีหัวนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าหัวเขาจะ drop ลงแล้วก็เหลือแต่หน่อนะครับ หน่อก็สวยนะครับผม นี่นะครับ สีแดง เลือดหมูนะครับผมเขียวขี้ม้าแบบนี้นะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นนางรากสดเทวีนะครับ แล้วก็ มีโน่นนะครับผมเมืองใหม่นะครับผม นี่เป็นหลวงตาเมืองนะครับ นั่นเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับผมนั่นเป็นเมืองใหม่นะครับผมมี คล้ายๆแบบเป็นเพชรเม็ด ระยิบระยับนะครับผมบนใบนะครับผมโน่นนะครับ เมืองใหม่นะครับสวยงามนะครับผม นี่เป็น องค์หญิงทอฝันนะครับผมออกหน่อเต็มเลยนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับผม ไม่ได้ แยกกระถางไว้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไงผมจะแยกแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ มีรักเอยนะครับผมรักเอยก็ไม่ป้ายก็มีนะครับผมเนี่ยผ่ามาจากแม่ป้ายนะครับแต่น้องเขาไม่ป้ายเนาะนะครับ ก็อาจจะมีต้นป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างนะครับส่วนต้นไม่ป้ายก็โตเอาโตเอานะครับผม <laughs> ส่วนต้นไม่ป้ายนี่ก็ไม่โตเลยนะครับผม <laughs> โตช้าเนาะนะครับ ส่วนต้นที่เขาป้ายก็โอ้ย ขยันใบหายจังเลยเนาะนี่นะครับผมใบเท่าเล็บนี่นะครับผมใบเท่าเล็บนิ้วก้อยเลยนะครับ นี่นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีนี่นะครับผม เทพสายลุงนะครับผมเทพสายลุงสวยๆนะครับเทพสายลุงโอ้นี่คือ อะไร มาติดนะครับ เทพสายลุงก็ป้ายเยอะนะครับ พอป้ายไม่ค่อยโตนะครับผมนี่ ป้ายสวยนะครับเทพสายลุงนะครับผม สวยนะครับก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ <laughs> นี่เป็นทรัพย์พูนผลนะครับผมทรัพย์พูนผลก็สวยนะครับ แล้วก็ นี่เป็นชายชนนะครับผม นี่ก็รอหน่อมาอีกนะครับก็คือ นี่นะครับผม หลวงตาเมืองนะครับหลวงตาเมืองสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีหน่อแล้วนะครับผมหน่อของหลวงตาเมืองนะครับผมนี่นะครับแต่น้องไม่ป้ายนะครับแม่เขาป้ายสวยนะครับผมแม่เขาป้ายสวยนะครับเห็นไหมครับแม่ป้ายสวยนะครับแต่หน่อออกมาไม่ป้ายนะครับผมดู <laughs> นี่นะครับหน่อออกมาไม่ป้ายนะครับผมมี2หน่อ นี่นะครับ2ใบก็ไม่ป้ายเลยนะครับ นี่เป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับผมรัตนรุ่งเรืองก็สวยงามนะครับผม ยามเย็นๆ แดดร่มลมตกเราก็มาเปิดตู้ระบายอากาศกันหน่อยนะครับผม แล้วก็มาชมบอนสีนะครับสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็ ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผมหลากหลายสีสันนะครับผมที่เราได้รับชมเนาะโอ้ นี่เจ้าปอแก้วนะครับผม เจ้าปอแก้วนะครับสวยงามนะครับผม <laughs> ดูลายปลาคาร์ฟสวยๆเลยนะครับ สวยนะครับเหลือใบเดียวนะครับผมน้องก็กำลังจะตั้งอกตั้งใจทำฟอร์มใหม่นะครับ <laughs> นี่นะครับผม ดูใบใหม่โอ้สวยงามมากครับผมโทนสีชมพูนะครับ นี่นะครับ แต่พาไปชมตู้ใหญ่กันบ้างนะครับผม ยังไม่ได้ทำตู้เยอะนะครับผมเนื่องจากบ้านยังทำไม่เสร็จเนาะนะครับผม ก็ยังอาศัยพ่อแม่อยู่นะครับผมแล้วก็ ต้องทำบ้านเสร็จก่อนแล้วก็จะขยับขยายไปทำตู้นะครับ เดี๋ยวก็ ปิดไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ ข้างๆนี่ก็จะเป็นนี่นะครับผมฮกหลงนะครับผมสวยงามนะครับ ใส่กระถางใหญ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงามมาก <laughs> นี่สวยไหมครับ ฟอร์มไปประกวดได้นะครับผมข้างก็จะเป็นนี่ครับ ต้นทุเรียน นำมาจากระยอง ชมตู้ใหญ่กันบ้างนะครับ ดูมณีล้อมเพชรแผงนะครับผมสวยงามมากนี่สวยไหมครับนี่เป็นหน่อของมณีล้อมเพชรแผงนะครับผมสวยมาก นี่นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับผม นี่สาวนครชัยศรีก็มีหน่อนะครับผมโน่นนะครับสวยงามนะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็น ยอดมงกุฎนะครับผมนี่นะครับสวยๆนะครับ กระถางใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นวังสำราญนะครับ นี่นะครับ ก็มีป้ายอยู่นะครับผม นี่เป็นพรหมฤาษีนะครับผม พรหมฤาษีนะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับผม หนุมานอมพระพราครับผมนี่นะครับ นี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมพรเจ้าสัวนะครับผม พรเจ้าสัวต้นนี้ด่างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะด่างเยอะๆเลยนะครับนี่มณีวาสนานะครับผม มณีวาสนาครับ นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์เนาะนะครับผม <laughs> แต่นี่ก็เยอะนะครับผมพระนครนะครับผมนี่นะครับแต่ไม่ใช่เพชรนะครับผม พระนครแต่ก่อนโน่นนะครับผมเยอะมากนะครับสวยงาม นี่เป็นชายชนนะครับผมที่เขาป้ายคล้ายๆสิริพรเนาะนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับผม พาชมตอนค่ำๆนะครับผมชมบรรยากาศเย็นๆนะครับ <laughs> นี่นะครับผมนี่เป็นณเมืองนนท์นะครับผมณเมืองนนท์แบบ ที่เขาไม่ป้ายเนาะแต่ว่าเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเนาะนะครับผมจำไม่ได้ถ้าพี่ๆเพื่อนคนไหนจำได้ก็ เขียนมาบอกบ้างนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผมสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมย้อนหลังนะครับผมแล้วก็เข้ามาอุดหนุน บอนสีสวนทรัพย์เจริญพรนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมชมรมคนรักบอนสีของเรานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะนะครับผมในช่วงนี้ อากาศร้อนนะครับผมใครที่มีบอนสีอยู่ก็ พยายามดูแลให้ดีนะครับผมที่อยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้นะครับก็มุงสแลนไว้ให้ด้วยนะครับผมนี่เป็นสแลนนะครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เล็กๆอยู่นะครับผมย้ายมาอยู่ที่บ้านแม่อยู่นะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวทำบ้านเสร็จแล้วเราก็จะย้ายไปอยู่ที่โน่นกันแล้วก็ทำเป็นสวนใหญ่ๆหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็พยายามทำตู้หลายๆตู้นะครับแล้วก็จะขยายสายพันธุ์เยอะๆนะครับเพื่อแบ่งปันพี่เพื่อนๆนะครับในอนาคตเนาะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนจริงๆนะครับที่นี่ก็ประมาณ40กว่าองศาได้นะครับผมตอนกลางวันนี่ก็คือลมถ้ามีลมก็แบบลมโชยมานี่พัดอากาศร้อนมาด้วยนะครับผมบางทีเห็นพี่เพื่อนๆคนอื่นนะครับที่ บ้านเขากำลังฝนตกมีลูกเห็บมีแบบว่าฝนตกแรงอะไรประมาณนี้มีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อิจฉาเขานะครับผมอยากให้มาตกทางนี้บ้างเนาะนะครับผมทางนี้ร้อนจริงๆร้อนอบอ้าวมากเลยนะครับผมลมเย็นโชยมานี่ตอนดึกๆอ่ะโอ้ดีใจนะครับนึกว่าฝนจะตกที่ไหนได้นะครับเขามาหลอกเรา <laughs> หลอกให้เราดีใจนะครับผมแล้วเขาก็หายไปเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วนะครับผมที่นี่อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนบอนสีของเราก็เริ่มแบบปรับสภาพอากาศก็เริ่มจะปรับได้แล้วนะครับผมในบางต้นเนาะบางต้นก็ปรับไม่ได้นะครับผมบางต้นก็ทิ้งใบทิ้ง ต้นไปนะครับผมเราก็ต้องทำอะไรนะครับทำใจนะครับผม <laughs> ในช่วงนี้เนาะโอ้ค่ำแล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่ สวัสดีเดี๋ยวนะครับอ่านก่อนนะครับผม พี่ม่วนชื่นนะครับผมสวัสดีพี่อาร์ตคนหล่อ <laughs> สวัสดีครับผม สวยครับสวยนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะนะครับ <laughs> ทำอะไรพี่โทษ
รดน้ำไอ้ต้นหมากตรงนี้
โอเคครับ <laughs> คุยกับเพื่อนๆในไลฟ์สด
คุยกับใครเหรอ อ๋อ ปลูกผักนี่
<laughs> ปลูกต้นบอนสีครับ นี่ก็จะเป็นพี่ทศนะครับผมที่อยู่ข้างบ้านนะครับที่ก็ นั่งไลฟ์สดอยู่ที่ถามเขาว่าคุยกับใครนะก็แกไม่เคยเห็นผมมาไลฟ์สดคุยแบบนี้นะครับผม ไม่เจอกันนานคิดถึงคิดถึงอ้อคิดถึงเหมือนกันครับผมคิดถึงเหมือนกันนะครับผมพี่ม่วนซื่นนะครับผมได้ทำช่องไหมครับถ้าทำช่อง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนิดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมแวะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปเป็นกำลังใจเนาะพี่ม่วนซื่นนะครับผมคุยก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับชอช้างชอโซ่นะครับผม <laughs> ยังหัวเราะตัวเองอยู่เลยครับคุยไปคุยมาแบบคุยภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะครับผมก็คือชอช้างนี่แบบออกไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะนะครับผม ม่วนซื่นม่วนซื่นนะครับ <chuckles> พี่ม่วนซื่น <chuckles> โอเคครับผมเนาะก็พูดภาษาไทยก็ย่อมพลาดเป็นเรื่องปกตินะครับผม <chuckles> ชอช้าง ชอช้างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อ <chuckles> โอ้ยบ่ค่อยชัดปานใดเนาะชอช้าง <chuckles> ถ้าพูดลาวก็จะพูดอีสานได้อยู่นะครับผม <chuckles> มันออกสอเสือ สอเสือหลายกว่าบ่แม่นครับผม มันออกสอเสือหลายกว่า <chuckles> เออ โอเคเนาะนะครับผมก็เข้ามาทักทายกันนิดๆหน่อยๆเพื่อหายคิดถึงกันนะครับผมใครว่างๆก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วแล้วก็มองไม่เห็นบอนสีแล้วมืดตึ๊ดตื๋อตึ๊ดตึ๊ดตื๋อแล้วนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเนาะวันหน้าผมก็จะมาไลฟ์สดยาม สว่างๆหน่อยนะครับยามบ่ายๆหรือว่ายามเช้าๆนะครับผม ให้พี่เพื่อนๆได้ชมบอนสีได้ชัดๆนะครับว่าสีไหนสวยงามนะครับผมเป็นสีแห่งสายรุ้งเนาะนะครับผมเป็นสีแห่งเทพเจ้านะครับผมใครเลี้ยงบอนสีก็คือราชินีแห่งใบไม้นะครับผมสำหรับ บอนสีของเรานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณพี่ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่คอยติดตามและก็เป็นกำลังใจเรื่อยมานะครับผมโดยที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามที่ลำบากนะครับผมในยามที่ผมขนย้ายบอนสีอย่างลำบากนะครับผมแล้วก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะนะครับผมแล้วก็บอนสีผมก็ล้มตายหลายต้นนะครับผมแล้วก็เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าใบจะทิ้งไม่ว่าต้นจะตายนะครับผมพี่เพื่อนๆก็ยังคอยดูแลคอยสนับสนุนอยู่เรื่อยมานะครับผมขอบพระคุณ อย่างสุดซึ้งนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับจากใจจริงเนาะนะครับผม แล้วก็ รักแล้วก็คิดถึงทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุดหนุนสนับสนุนบอนสีเรื่อยมาเนาะนะครับผมกราบขอบพระคุณอย่าง จากใจจริงนะครับผมไลฟ์นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับผมเนื่องจากว่าอากาศมันมืดแล้วตะลึดตึ๊ดตือตะลึดตึ๊ดตือแล้วนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศทางระยองของโอ้ยไม่ใช่ทางระยองทางบุรีรัมย์ของเรานะครับผมพูดผิดพูดถูกโอเคครับผมไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะครับผมเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขทุกวันนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย